โอเคครับวันนี้สวัสดีนะครับวันนี้เราก็จะ จากวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งผมนำเสนอไป ของการดูดวงชะตาคนเกิดวัน อาทิตย์ นะฮะแล้วก็จนถึงอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ส่วนคนที่คนเกิดวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ขึ้นให้แต่ว่าวันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเป็นการแนะนำย้อนหลังให้นะฮะในกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ของการ เรียนวิชาเลข7ตัว4ฐาน9ฐานหรือ11ฐานเนี่ย หรือ กฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะใช้กฎเกณฑ์เดียวกันในการ ดูนับปฏิทินนะฮะในเรื่องของการ คนที่เกิด หรือที่อยากทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดปีนักษัตริย์อะไรนะฮะ ให้ยึดหลักตาม ที่มีขึ้นภาพให้หน้าเดี๋ยวนี้เลยนะครับคืออย่างเช่น ดูอย่างตัวอย่างแรกนี่นะครับ อย่างเช่นวันนี้วันที่19มีนาวันพฤหัสที่19มีนา2558นี่คือวันศุกร์ที่20มีนา2558ของปฏิทินปีนี้เป็นเกณฑ์นะฮะให้ ถ้าใคร ถ้าสมมติว่า ใน มีดวงของนายกนะฮะ ในกเกิดวันนี้วันพฤหัสที่1วันที่19มีนา2558แรม15ค่ำเดือน4ปีมะเมียนะครับ หัวปฏิทินเนี่ยปฏิทินปีนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นพ.ศ.เดียวกัน เดือนเดียวกันแต่เพียงห่างกันแค่เพียงแค่1วันนะฮะให้ดูนะฮะ แรม15ค่ำเดือน4ปีมะเมีย ขึ้น1ค่ำ เดือน5ปีมะแม่เห็นไหมฮะคือปีนักษัตริย์จะเปลี่ยนจะเริ่มเปลี่ยนละ แต่บางคนก็ไปสับสนตามปฏิทินนิดหนึ่งคือขอให้ เข้าใจในกฎเกณฑ์นะฮะในการดูว่า เวลาเราจะตรวจเช็คดวงให้ใครเนี่ย ให้ยึดหลักนะครับ ถึงแม้จะเป็นปีปฏิทินเดียวกัน แต่ถ้า คนที่เกิดวันพฤหัสวันเนี้ยนะครับ เป็น ข้างแรม15ค่ำเดือน4เห็นไหมฮะ ปีมะเมียเนี่ยคือปีนักษัตริย์ของปีที่แล้วของปี57แต่ถ้า ใครที่เกิดหลังขึ้น1ค่ำเดือน5ปั๊บนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนปีนักษัตริย์เป็นปีมะแม่ทันทีนะครับ อย่าไม่ต้องสับสนอะไรนะครับให้ยึดหลักตามนี้ เพราะอันนี้คือวันที่เท่าไหร่ฮะ19มีนา2558ถึงแม้ว่าคุณจะเกิดวันที่1มกราคม2558เนี่ยแต่ข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยณตรงเนี้ย ยังเดินมาไม่ถึงเดือน5เดิน ยังไม่ถึงเดือน5ก็คือวันที่1ค่ำเดือน5ถ้าเป็นวันที่1ค่ำเดือน5เมื่อไหร่นะครับใครก็แล้วแต่นะฮะในช่วงของปีปฏิทินนั้น วันเนี้ยนะครับ จะ เคลื่อนไปอยู่ที่ต้นเดือนมีนาก็ได้หรือกลางเดือนเมษาก็ได้มันขึ้นอยู่กับระบบการหมุนปฏิทินของแต่ละปีแต่ละปีเป็นหลักเกณฑ์ที่ยึดหลักกันมานมนานนะฮะเป็นกฎเกณฑ์ของนักโหราศาสตร์ไทยและตำราหมอดูเลข7ตัว4ฐาน นะฮะทักษะกระโยก9ฐานประยุกต์หรือ9ฐานทักษะกระโยกหรือเลข7ตัว11ฐานก็เหมือนกันนะครับ แล้วนะครับ ให้ นับเดือนธันวานะครับ เดือน ให้นับเดือนธันวาเป็นเดือน1นะครับเดือนที่ตามท้ายของธันวาก็คือเดือนพฤศจิกาเป็นเดือน12นะครับ ตามหลักเกณฑ์นี้เลยนะครับแล้วเวลาเกิดเนี่ย เราจะไม่นับเวลาหลังเที่ยงคืน เป็นวันที่เปลี่ยนวันจะไม่นับนะครับ ถึงแม้ว่า คืนวันที่20มีนานะครับ คุณเกิด วันศุกร์นะครับแต่คุณไปเกิดหลังเที่ยงคืน อันนี้ใช้แบบหลักไทยนะฮะ คุณไปเกิดหลังเที่ยงคืนเราก็ยังคงนับว่าคนคนนั้นนะฮะที่เกิดหลังเที่ยงคืน ยังคงเป็นคนเกิดวันศุกร์อยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าหลักสากลเนี่ยเขาจะให้ คุณเกิดวันเสาร์ไปเลยคือเปลี่ยนวันเป็นวันที่21ไปเลยทำนองนี้นะฮะ คือหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับหลักเกณฑ์แรกในการเปลี่ยนปีนักษัตรหรือที่ใช้นักษัตรเดินนะฮะในปีนั้นๆให้ ใช้ ขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับเป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตร2ให้นับเดือนธันวาเป็นเดือน1เดือนพฤศจิกาตามท้ายเป็นเดือน12และให้นับวันเวลาที่เกิดตั้งแต่ 6:00 น 1 นาทีถึง ตี 5:59 เนี่ย เป็นคนเกิดณวันนั้นๆนะครับไม่ใช่เอาวัน ไม่ได้นำวันหรือใช้หลักสากลมานับเปลี่ยนวัน นะครับเอาหลักเกณฑ์ง่ายๆไม่ต้องสับสนนะครับ และการนับปีนักษัตรก็เหมือนกันนะครับคือ ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียอันนี้คือนับได้1ถึง7พอมาแม่ปั๊บเป็นปีนักษัตรที่8พอเกิน7ปุ๊บให้เอา8ลบด้วย7จะเหลือ1ตั้งขึ้นไปเป็น1นะฮะปีสุดท้ายเป็นปีที่12เอา12ตั้ง7ลบก็จะเหลือ5นะครับเกณฑ์ ในการตั้งดวงแบบเลข7ตัว4ฐาน นะครับอันนี้เป็นกฎเกณฑ์เลยนะฮะกฎเกณฑ์ในการดูปฏิทินนะฮะ เพราะว่าทุกคนทุกท่านที่เรียนรู้ทางด้าน เลข7ตัว4ฐานจากสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันอ่านปฏิทิน100ปีหรือ150ปีเหมือนกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ